A A E แปด A A E A เหมือนไก่ไหมนะ A A E A A นะ โอเคนะครับและสุดท้ายคุณเจนนี่ครับ
S S I โฟร์ S S I สี่ค่ะ
S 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 ครับ I สี่
S S
I สี่
I โฟร์
อยู่ไหมฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเช็คนะครับ วิธีการเล่นนะครับ ทั้งสองทีมฟังนะครับ เราจะมีประตูนะครับ เป็นประตูนะครับ เป็นโกเล็กนะครับ แต่ละทีมจะมีคนยิงทั้งหมดนะฮะก็คือ ยี่สิบ คนด้วยกันนะครับ สลับกันยิงระหว่างศิลปินกับผู้โชคดีนะครับ ทีมไหนยิงเข้าประตูได้มากกว่าก็ชนะไปนะครับ
ขออีกหนึ่งท่านค่ะ N N A หนึ่งค่ะ คู่กับน้องกันค่ะ N N A หนึ่งค่ะ N N A one Where is it? N N A one
โดยที่เดี๋ยวตอนเล่นนะครับ สลับกันเตะไปเรื่อยๆเลย ทีละฝั่งทีละฝั่งนะครับ
N N A one
โอเค เราใช้ประตูฝั่งเดียวเหรอครับ ฝั่งไหนฮะ ประตู
เลโอแป๊บนะจ๊ะ
โอเคครับ โอเค
O O A ten O O A ten O O A ten Come here please. Yes, of course. Congratulations. You เป็นการอัตภัณฑ์ค่ะ
โอเคนะครับ จะ สลับกันนะขาวยิงทีหนึ่งแล้วก็ดำยิงทีหนึ่งนะครับ
O O A ten
โอเค อะไรนะ ไม่เข้าประตูตัวเอง อันนั้นก็จะไกลไปนิดหนึ่ง คุณจะเตะข้ามฝั่งก็ได้ถ้าคุณเจนี่อยากทำนะครับ ตอนนี้ครบแล้วนะฮะอ่ะรอคนสุดท้ายคู่กันอรรถพันธ์นะครับ ไปเลยครับหนึ่งสองสามไป หนึ่งประตูครับ
ทางนี้ค่ะเชิญเลยค่ะน้องเล้ง
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ซ้อมซ้อมอันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อมก่อน
ทัน หนูหนูโยนเกมเหรอ ฝั่งนี้เลยครับไม่เข้านะฝั่งนู้นถือว่าไม่เข้าเจนี่ปานัน
คุณเดวิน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  อีบ้า เตะให้โดนโกไม่ได้เตะให้โดนคน
โทษนะทุกคนเคลียร์กติกาอ่ะประประตูเล็กเนาะไม่ใช่ประตูใหญ่
ประตูเล็กนะคะ
ประตูเล็กนะจ๊ะ
ประตูเล็กนะคะ
ฝั่งนู้นเข้าไปแล้วครับฝั่งนู้นเข้าไปแล้วต่อครับ
เข้าไปแล้วค่ะ
ทีมงานคอยนับด้วยนะ ไปหนึ่งสองสามเชิญครับ โอเค The small small one โอเคอ่าไม่เข้าครับ
โอเค เชิญเลยค่ะ น้องหมัน
น้องอ่านได้ ไม่เข้าครับ พี่เอิร์ธ
Oh my god
พี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธเข้าไหมเข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้าและไม่เข้า โอ้
เธอมันเหมือนง่ายนะเกมเนี้ย
ลูกบอลมันเบาครับลูกบอลเบา
เออลูกบอลมันเบานะคะ เชิญเลยค่ะ ฟัง Shadow Eagle
อ่ะรอฝั่งนู้นก่อนนะ
โอเค go
เอ
One point.
อ อ่าหนูมิกหนูมิกเข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้า และ ไปเหมาะแล้วที่เป็นคู่กัน
มา จุงมาเลยจ้ะจุง One, two, three, go.
โอ้โห